ค้นพบสิ่งที่นุ่มกว่าบิลลี่แล้วค่ะ หมอนใบนี้นี่เอง ใครชอบเจอปัญหาแมวเล็งจะมาแย่งหมอนนอนบ้างคะ <laughs> เอางี้นะ ขอรีวิวภายในสามคำเลยได้ไหมว่าใช้แล้วหลับลึกมาก นอนสบายมาก เอ้ย มันสี่คำไม่ได้แต่ช่างเหอะ คือชอบมากอะคือโคตรชอบ หลายคนอาจจะลืมคิดไปนะคะว่าหมอนเป็น key หลักในการที่ทำให้เราได้พักผ่อนเต็มที่ เห็นด้วยไหมอะแล้วเราจะเลือกหมอนยังไงให้เจอหมอนที่ใช่สักทีนึง บอกนะคะว่าเฮนเนี่ยเป็นคนที่บ้าซื้อหมอนมาก แต่ปัญหาคือไม่เจอหมอนที่ถูกชะตาสักทีนึงแล้วแก้อะไรไม่ได้นะคะ แก้ได้อย่างเดียวคือแก้ได้ด้วยเงินซื้อใหม่ไปเรื่อยๆไหนจะปวดคอบาไหล่บ้างมึนหัวบ้างก็เจอมาแล้วนะคะ แต่สุดท้ายนะคะมาจบที่หมอนโคซี่ chowa ในราคาแค่ใบละ สองพัน กว่าบาทที่จบมากทำเฮนตื่นสายตั้งแต่ลองนอนครั้งแรกนะคะ และจุดเด่นของนางคือมีไส้หมอน refill ฟรีแบบจุกๆนะคะ มาให้ปรับลดตามความต้องการของผู้ใช้ มันมีดียังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มจากการ unbox ไปพร้อมๆกับการรีวิวสำหรับหมอน chowa CozyPillow ใบนี้ค่ะเอาจริงๆเนี่ยตอนแรกไม่ได้กะจะ unbox โชว์ทุกคนเลยนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าการ unbox ครั้งนี้จะสามารถโชว์จุดเด่นของหมอนตัวนี้ได้ดีมากๆ แค่แกะออกมาก็ฟินแล้วค่ะ เพราะว่าเขาทำ packaging ออกมาได้สวย welcome คนใช้ได้ดีมาก คือยังไม่ทันได้ใช้ก็รู้สึกแล้วว่ามันต้องนอนสบายแน่นอนอะความใส่ใจของแบรนด์นี้นะคะ คือเขามี refill ไส้หมอนมาให้ค่ะ และคู่มือการใช้งานเขาก็มีมาให้ครบ นี่เพิ่งแกะเองนะ แต่ว่ามันได้ประสบการณ์ดีๆไปเยอะมาก อันนี้เฮนจำไม่ลืมเลยนะคะ ว่าเขาทำได้ดีมากจริงๆ พอแกะหมอนออกมาเนี่ยเขาก็จะค่อยๆคืนตัวนะคะ พร้อมใช้งานพร้อมนอนได้เลย เอางี้นะ ขอรีวิวภายในสามคำเลยได้ไหมว่าใช้แล้วหลับลึกมาก นอนสบายมาก เอ้ย มันสี่คำไม่ได้แต่ช่างเหอะ คือชอบมากอะคือโคตรชอบ ตั้งแต่วันแรกนะคะ ที่ลองใช้อะเฮนคือจดโน้ตไว้เลยนะ เพราะว่ากลัวลืมว่าจะรีวิวว่ายังไง คือความรู้สึกอะมันเด้งออกมา และสิ่งที่เฮนจดไว้นะคะ คือตอนเอาหัวลงหมอนอะคือแทบไม่รู้สึกเลยว่าหัวถึงหมอนหรือยัง เพราะมันนุ่มฟูรับหัวดีมาก เหมือนนอนบนก้อนเมฆอะคือเบอร์นั้นเลยอะและพูดเลยนะว่าวันนั้นหลับลึกมาก และหมอน chowa นะคะทำฉันตื่นสิบเกือบสิบเอ็ดโมงมั้งจ๊ะ คือรู้สึกได้ว่านอนเต็มอิ่มจริงๆ ไม่มีงัวเงียเลย ตัวเฮนเองก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างลงทุนกับการนอนระดับหนึ่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเตียงเนี่ยก็เลือกซื้อเป็นเตียงไฟฟ้าที่มันปรับความสูงได้อะไรเงี้ย หรือว่าหมอนเนี่ยที่มันจะแสนแพงเกือบหมื่นก็เคยซื้อมาแล้วนะคะ แต่ว่าปัญหาคือเวลาลองที่ร้านอะมันนอนสบายมากนะคะ แต่ว่าพอเราเอามาใช้ในชีวิตจริงอะสุดท้ายเฮนก็รู้สึกว่าเฮนเวียนหัวเว้ย ตอนแรกก็หาสาเหตุไม่เจอสุดท้ายก็อ๋อเป็นที่หมอน แล้วมันแพงมาก ก็เลยลองเนี่ยอดทนใช้ไปพักหนึ่งสุดท้ายก็ต้องหยุดใช้นะคะ มันทนไม่ได้จริงๆเพราะมันนอนไม่สบาย พอมาใช้หมอนโคซี่ chowa นะคะ คือรู้สึกเลยว่าเป็นหมอนที่ค่อนข้างจบ เวลาเรานอนท่าเดิมๆเนี่ยเราอาจจะแบบเอ้ยเบื่ออะไรเงี้ย แต่ว่าพออยากได้ความรู้สึกของการนอนใหม่ๆเนี่ย ปกติเราก็ต้องทำอะไรคะ ต้องซื้อหมอนใหม่ใช่ปะแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกทีอีกว่าตอนนอนจริงๆเนี่ยเราจะถูกใจหรือเปล่า แต่จุดเด่นของ chowa นะคะที่ทำให้แบรนด์นี้แตกต่างเลยคือ Refill Bag ตัวนี้ค่ะ คือถ้าเริ่มแบบเบื่อแล้วอะหรือว่าอยากปรับความสูงต่ำของหมอนให้เหมาะกับท่านอนของเรา อยากให้ฟูขึ้น อยากให้ฟีบลงมาหน่อยเนี่ย ก็แค่ปรับด้วยไส้หมอนที่เขามีมาให้เลย ชอบไม่ชอบยังไงก็แค่ลองเสริมไส้ไปดูนะคะ อยากปรับกี่รอบก็ปรับไปเลยค่ะ จนจะถูกใจไม่ต้องเสียเงินซ้ำอันนี้คือข้อดีเลยนะ อย่างเฮนเนี่ยพอลองสังเกตตัวเองแล้วจะชอบนอนหงายเป็นหลักนะคะ แบรนด์เขาก็จะไก่เบื้องต้นนะคะ มีเป็นคู่มือให้เลยว่าอะลองเอาโฟมออกสักหนึ่งส่วนสี่ดูนะ แล้วก็ค่อยๆ ปรับลดความสูงตามที่เราถนัดจนกว่าเราจะพอใจอะ่ะ ซึ่งวัสดุของเขานะคะคือ Hyper Memory Foam นะ บอกเลยว่ามันตอบโจทย์สรีระของคนนอนได้ทุกรูปแบบนะคะ มันทนแล้วก็ไม่ยุบตัวง่ายด้วย เดี๋ยวจะให้พ่อแมวนะคะ นอนเปรียบเทียบกับหมอนทั่วไปให้ดูว่าพอนอนบนหมอนโคซี่ chowa แล้วเนี่ย หลังมันจะตรงตามสรีระของเราได้ดีมาก นี่เลยเป็นสาเหตุที่เวลาเฮนนอนบนหมอนตัวเนี้ยตื่นมาจะไม่ปวดหลังปวดคอบ่าเลย คือมันไม่สูงเกินไปจนตื่นมาแล้วไม่สบายตัวนะคะ มันเป็นหมอนที่ฟูนุ่ม รองรับสรีระเราได้ดีมากๆ feel เหมือนเจอหมอนโอบอุ้มหลังเราให้นอนสบายอ่ะ คือมันนุ่มจนแมวอ่ะมาแย่งนอนบ่อยมากนะคะ หัวจะปวดการดูแลนะคะ จริงๆไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะหมอนตัวนี้เขาสามารถคืนตัวได้ด้วยตัวเองดีมากๆอยู่แล้ว คือถ้าเป็นหมอนทั่วไปเนี่ยบางทีถ้านอนบ่อยๆเนี่ยมันก็จะแบนแต่แต่เป็นการถาวรไปเลยนะคะ แต่หมอนโคซี่ chowa เนี่ยคือตกตกด้านข้างด้านหน้านะก็คือกลับมาฟูเหมือนเดิมแล้วอันนี้ปลอกหมอนของเฮนรี่เองนะคะ ปลอกหมอนกันเปื้อนนะคะ ถ้านอนจริงๆอ่ะคือจะใส่ แต่ว่าอันเนี้ยคือตั้งใจอยากให้คนดูอ่ะเห็นเฉยๆว่าเนื้อผ้าของมันจริงๆอ่ะเป็นยังไง แล้วก็จะเล่าให้ฟังด้วยว่าเวลาที่เราลองที่ร้านเนี่ยค่ะ คือเขาไม่ได้ใส่ปลอกหมอนเนาะ เวลาลองเนี่ยมันก็จะนอนสบายแหละ เย็นด้วย แต่ว่ามันจะชอบเกิดขึ้นบ่อย คือพอเราซื้อเราเอากลับบ้านแล้วเราใส่ปลอกหมอนอ่ะ มันเป็นไปได้ที่ feeling อ่ะมันจะเปลี่ยนไป หรือว่าบางทีอ่ะนอนแล้วก็ไม่เย็นละ อันนี้คือที่เฮนเจอบ่อยๆแล้วอยากระบายให้ฟัง แต่ของ chowa นะคะ ตอนแรกมีลุ้นว่าใส่ปลอกหมอนกันเปื้อนแล้วมันจะสบายน้อยลงไหมคำตอบคือนอนฟินเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีความเย็นๆด้วยเย็นยันเช้าเลยนะ คือตัวปลอกด้านนอกเนี่ยเป็น Air Tech นะคะ จะเป็นเส้นใยที่เย็นระบายอากาศได้ดี แล้วก็อย่างเฮนเนี่ยเป็นคนที่เป็นสิวนะคะ จะใช้หมอนสากๆไม่ได้เลยนะคะ จะต้องเป็นหมอนที่นุ่มอ่อนโยนกับผิวแบบนี้เลยนะคะหลังจากใช้งานมาหนึ่งเดือนนะคะ บอกเลยว่าจากปกติเนี่ยเฮนจะเป็นคนที่ชอบสะดุ้งตื่นเวลาที่หัวตกหมอน หรือว่านอนหลับไม่สนิทก็เป็นบ่อย แต่พอใช้โคซี่ chowa เนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเป็นคนที่หลับลึกง่ายมาก คือเป็นหมอนที่สมบูรณ์แบบอะ matching ได้สำหรับทุกคนเลยนะคะ ด้วยความที่มันปรับความสูงต่ำได้เนี่ยทุกปัญหาเกร็งคอบ่าไหล่เนี่ยก็จะหายไปเลย พูดหมดเปลือกแล้วนะคะ เหลือแค่ไปลองกันเองแล้วว่ามันนอนสบายแค่ไหน ทางแบรนด์เนี่ยเขามีรับประกันความพึงพอใจใน เจ็ด วันด้วยนะคะ ถ้าใช้แล้วไม่ถูกใจเนี่ยก็ส่งคืนในสภาพที่สมบูรณ์ได้เลยค่ะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยมีทั้งในเว็บไซต์ Official Shopee แล้วก็ทางเพจ Facebook ของทางแบรนด์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเฮนรี่นะคะจะแปะพิกัดนะคะ เอาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ ตามมาจากคลิปนี้เฮนรี่มีโค้ดส่วนลด เอช ดี ไอ สิบ ลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุ้มมากแม่ คือมันดีจริงๆนะคะ ไปลองเหอะอยากให้ลองกันเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามกันได้นะคะ เดี๋ยวเฮนรี่จะมาตอบ ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย